สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูต้นหอมแบ่งนะครับ ที่ปลูกไว้ ประมาณ 4 เดือน 5 เดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็คือที่มันอยู่นานเพราะว่า เวลาต้นมันโตขึ้นมานะครับเราก็จะ ถอนเอา ต้นข้างๆนะครับเขาเรียกว่าที่ต้นที่มันแตกหน่อออกมานะครับ ก็ถอน เอาไปจำหน่ายนะครับ เอาไปขาย ส่วนต้นหลักมันก็จะยังอยู่ปกติแบบนี้นะครับ ดูต้นใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ก็ปลูกไว้หลายแปลงนะครับ ตรงนี้อย่างที่เห็นนะครับ สวยงามครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ สอบถามมาว่าทำยังไงต้นถึงจะ แข็งแรง กิ่งไม่หักไม่งอนะครับ จริงๆมันก็อยู่ที่ธาตุอาหารนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยดูแลดีมันก็จะต้นก็จะ แข็งแรง มันก็จะไม่หักไม่งอนะครับ ปุ๋ยที่เราใช้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะครับ มาผสมกับแกลบ ผสมกับดินลงไปนะครับ เราก็จะหว่าน ยูเรียบ้างเล็กน้อยนะครับ อย่างยูเรียช้อนเดียวนะครับ ผสมน้ำในฝักในบัวนะครับ บัวรดน้ำแล้วก็เอามารดบางๆนะครับ เดือนละครั้งสองครั้งเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหารลงไปให้กับต้นหอมนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ